ก็จะเป็นมาตรการระยะสั้นในการที่จะประคองชีวิตประคองให้เลือดไม่ไหลไปมากกว่านี้นะครับก็จะเป็นมาตรการที่เข้าไปช่วยเหลือเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟฟ้าที่เราบอกว่าการประชุมครม.ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะมีการลดค่าไฟฟ้าทันทีนะครับเรื่องของตัวค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันก็น้ำมันดีเซลซึ่งเป็นฐานในการผลิตนะครับก็จะอ่าเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญก็จะมีการทำให้ต่ำกว่าราคาสามสิบบาทนะครับรวมถึงมาตรการเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรสามปีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยมาตรการพักหนี้ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในรหัสยี่สิบเอ็ดที่เดือดร้อนจากโควิดหนึ่งปีนะครับรวมถึงการเติมเงินให้บสย.และการเข้าไปดูเรื่องประสิทธิภาพบสย.ในการที่จะทำให้การ ค้ำประกันสินเชื่อนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับอันนี้คือมาตรการในระยะสั้นที่จะเข้าไปห้ามเลือดให้กับประเทศนี้นะครับระยะที่สองครับเราเสนอโครงการ Digital Wallet ครับที่เป็นการใส่เงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่น ล้านลงไปในประเทศและลงแบบมีเงื่อนไขที่ต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือนแล้วก็ใช้ในรัศมีสี่กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระจายอยู่ในตัวทุกชุมชนทุกหมู่บ้านทุกตลาดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการปั๊มหัวใจประเทศครั้งใหญ่ให้ให้ประเทศมี โฟลว์ ทางเศรษฐกิจที่สูงแล้วก็สามารถทำให้ประเทศนี้ก้าวออกมาจากวิกฤตได้ช่วงที่สามครับจะเป็นการช่วยในเรื่องของรายได้ในระยะกลางนะครับในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ก็จะเป็นพวกนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวค่าแรงหกร้อยบาทนะครับค่าแรงขั้นต่ำรวมถึงเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน นะครับเพื่อที่จะยกระดับทั้ง พี่น้องแรงงานในระบบ นะครับและตัวมันจริงๆมันส่งผลไปถึงตัวนอกระบบด้วยแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของภาครัฐและภาคเอกชนเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นการยกระดับรายได้ของคนทั้งประเทศนะครับเรายังมีมาตรการเกี่ยวกับภาคการเกษตรนะครับที่เราจะเข้าไปดูในเรื่องของทั้งราคาทั้งต้นทุนนะครับทั้งปัจจัยการผลิตแล้วก็ทั้งเรื่องของอ่าผลิตภาพนะครับซึ่งเราก็ได้ทำการศึกษามาว่าเราสามารถทำให้รายได้จากภาคการเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าในสี่ปีนะครับเรามีโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์ครับที่จะเข้าไปดูและสร้างรายได้ให้กับคนรายครัวเรือนนะครับในการที่จะทำให้คนหนึ่งคนในแต่ละครัวเรือนเนี่ยมีทักษะในการที่จะ หารายได้ใหม่ๆแล้วก็จะเน้นไปเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ เรามีเรื่องของโครงการเรื่องการศึกษาครับที่จะมีแพลตฟอร์มกลางระดับประเทศในการเชื่อมภาคเอกชนภาคแรงงานแล้วก็ภาคการศึกษาเข้าด้วยกันนะครับเรายังมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของปริญญาตรีที่จะจบภายในสิบแปดปีเพื่อป้อนตัว นักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานเร็วขึ้นนะครับเพื่อชดเชยกับ กำลังแรงงานที่หายไปจากเรื่องของสังคมสูงวัยและการเกิดน้อยนะครับ เรายังมีเรื่องของตัวการที่จะสนับสนุนด้านให้ประเทศไทยเนี่ยเน้นทางด้าน Certificate มากกว่าใบปริญญานะครับเพราะเราเห็นว่า Multi Skill สำคัญมากกว่า Single Skill นะครับในเรื่องของกายภาพบำบัดก็ยังรวมถึงเรื่องการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจาะไปที่ตลาดตะวันออกกลางที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของรายได้ในการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสองและไตรมาสสามนะครับการใช้ festival ต่างๆในการดึงดูดการท่องเที่ยวการทำ medical tourism และรวมถึงการทำ silver tourism นั่นหมายถึงว่าการโปรโมท long stay ทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งพำนักของผู้สูงอายุผู้สูงวัยที่เข้ามาในประเทศไทยและอยู่ยาวแล้วก็อยู่ยาวแล้วก็ใช้จ่ายสูงนะครับนี่คือสิ่งที่เรามองการสร้างรายได้ประเทศในระยะกลางยังรวมถึงการพัฒนาเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะครับเราจะทำสามเรื่องครับ สามสี่ เรื่องนั่นคือหนึ่งคือเรื่องของการสร้างจุดเด่นให้ตลาดหลักทรัพย์นั่นหมายถึงว่าทำให้ Set Index เนี่ยสะท้อนทิศทางการพัฒนาของประเทศนะครับประเทศไทยมีจุดเด่นด้านการบริการ hospitality ต่างๆแต่สัดส่วนของบริษัทต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้สะท้อนไปที่ Set Index นะครับเพราะฉะนั้น Set Index ยังไม่ได้สะท้อนจุดเด่นของประเทศเพราะฉะนั้นเราตรงนี้ต้องมีการสร้างแรงจูงใจแล้วก็ปรับเรื่องเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกให้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของการสร้างกลไกให้รายย่อย มี ความสนใจในการที่จะลงทุนในในลักษณะเป็น กองทุนมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะพัฒนากลไกการวิเคราะห์หลักทรัพย์การอะไรต่างๆนะครับเพราะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็มี ปัญหาที่ว่า รายย่อยไม่ต้องการการวิเคราะห์หลักทรัพย์ โบรกเกอร์ก็เลยมีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำตรงนี้เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์เลยแข่งขันในเรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มันเป็นวงจรที่ทำให้ตลาดหลักทรัพย์ไทยเรายังไม่ไปถึงไหนนะครับอันสุดท้ายคือสร้างการเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์นะครับเราจะเราสนับสนุนในการดึงดูดบริษัทขนาดใหญ่ต่างประเทศเข้ามา list ในตลาดหลักทรัพย์ไทยและในขณะเดียวกันเราต้องทำให้ตลาดหลักทรัพย์ไทยสามารถช้อน เอส เอ็ม อี ให้สามารถระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้รวมถึง พรรคเพื่อไทยก็ยังสนับสนุนเรื่องของ การสร้างตลาดรองตราสารหนี้ให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่ให้ตราสารหนี้เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สามารถช่วยในการระดมทุนให้กับบริษัทต่างๆได้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ถือว่ายังไม่เป็นเป็นเครื่องมือทางการเงินที่จะที่ มีประสิทธิภาพน้อยสุดละกันถ้าเปรียบเทียบกับทั้งตัวธนาคารพาณิชย์และตัวตลาดทุนนะครับระยะสุดท้ายคือการทำให้ประเทศนี้ก้าวกระโดดแล้วก็มุ่งไปข้างหน้า เป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวนะครับของพรรคเพื่อไทยนะครับ เราสร้างพื้นฐานทางการเงินครับสอดคล้องกับตัวนโยบายบล็อกเชนอีกหนึ่งเป้าหมายของเราคือเรื่องของการสร้างพื้นฐานทางการเงินที่ใช้บล็อกเชน ในการที่จะรองรับระบบการเงินยุคใหม่ของโลกนี่คือการวางรากฐานครั้งสำคัญของประเทศนะครับเราสร้างระบบการชำระเงิน เราสร้างให้คนสร้างแรงจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาใช้ตัวระบบการชำระเงินรูปใหม่รูปแบบใหม่นี้ถึง ห้าสิบ กว่าล้านคนนะครับ แล้วเราก็จะเป็นประเทศแรกๆในโลกที่พร้อมสำหรับด้านนี้นะครับ เราเปิดเขตธุรกิจใหม่อีก สี่ แห่งนะครับ เป็นเขตนำร่องนะครับ กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น แล้วก็หาดใหญ่นะครับ ในการที่จะดึงดูดและเป็นแม่เหล็กในการดึงดูด เอฟ ดี ไอ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีเข้ามาในประเทศนะครับ เราสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเขตธุรกิจใหม่ เราสร้างรถไฟขนส่งสินค้านะครับ ในการที่จะเชื่อมท่าเรือแหลมฉบังกับหนองคาย ในการตอบรับยุทธศาสตร์การการหาทางออกทะเลสู่จีนนะครับ เราสร้างแล้วเราก็จะสร้างประเทศไทยให้เป็น blockchain hub แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการเงินหรือ FinTech Center ท้ายเราสนับสนุนเรื่องของ Central Bank Digital Currency ครับ ที่จะพัฒนาร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงิน และก็สามารถช่วงชิงโอกาสทางการเงินในโลกยุคใหม่ได้นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ